สบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่ผู้สุขคนมาอยู่กับ Bounkham ไอทีเกษตรชาวนาเนาะมื้อนี้สิได้มาสอนวิธีการอ่าตัดต่อวิดีโอด้วยมือถือของเราเองที่มีอยู่เนาะด้วยโปรแกรมอ่า kinemaster ในใน Play Store เฮาที่เราสามารถเข้ามาโหลดและโหลดได้ไปนำใช้ได้ มาติดตามกันไปนำกันเด้อเราสิมาสอนวิธีการตัดต่อวิดีโอเนาะจากโปรแกรม kinemaster ให้สิเมียมาเบิ่งวิธีเนาะเราเข้าไปที่ก่อนอื่นเราต้องเข้าไปที่อ่า Play Store ก่อนเนาะพี่น้องเข้าไปที่ Play Store ก่อนเด็ก <coughs> Play Store อยู่ไสล่ะบัดนี้เด้เข้ามาที่ Play Store แล้วก็เตอร์วิดีโอนี่เข้ามานี้ให้ทุกคนเข้าไปที่ดาวน์โหลดเนาะคลิกดาวน์โหลดดาวน์โหลดแล้วมันจะขึ้นมาเปิดขึ้นมาโอเค <coughs> ไว้เนาะหรือว่าเราเราก็เลือกคลิกตามที่เราต้องการเข้าไปเลยมันก็มีคลิปแล้วเราก็เลือกเอาเลยที่จะมาตัดต่อเอาคลิป เดี๋ยวเดี๋ยวคลิกกากบาท กากบาทบนนี้ด้วยเนาะนี่มันจะมีวิดีโอออกมา เอาเดือนเบิ่ง บ่ต้องการหรือว่าบ่อนใดเราอ่า เราต้องการใส่หรือว่าจะได้ก็ เรากวาดเบิ่งวิดีโอเราที่ถ่ายเป็นจั่งใดแต่ว่ามันมั่วหรือ เราก็ตัดออก ถ้าว่า เราต้องการมันยาวหลายเราก็ เข้ามาที่จิ้มที่วิดีโอจึกโอเค ตัดหรือว่า ที่ออกจากโปรแกรม แล้วมากวดเบิ่งที่ เฮากวดเบิ่งที่แกลเลอรี่ เด้ เฮาที่กวดแกลเลอรี่ในวิดีโอที่เราตัดต่อมาเมื่อกี้นี่ เด้มันกำลังจะขึ้นว่าโอเค หรือว่าเพื่อนๆอยากเอาลง YouTube หรือว่าเอาไปสู่ กันใน Facebook ก็ เอาไปส่งไปเลยก็ได้ อ่าท้ายสุดก็ขอขอบใจในเด้อ ขอฝากติดตามกดเป็นแรงใจในเด้อ กดไลค์กดแชร์เพื่อให้มีการ แจ้งเตือนสั่นกระดิ่งเพื่อ แจ้งเตือนเฮ็ดคลิปใหม่ๆลงให้เบิ่ง ขอขอบใจ